สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ใดน้อเลี้ยงไก่หลายแบบนี้ขอเสียงแหน่ ผู้ใดเลี้ยงไก่ตีได้หลายสิขอเสียงแหน่พี่น้อง เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก็ว่ามันสายพันธุ์ดีเติบเด้ อันนี้ว่าดีๆก็หามาเลี้ยงไว้ มันสิเก่งให้บ่นี่ สิถือใจผู้ซื้อบ่ จิตใจผู้เลี้ยงเนาะพี่น้องกับผู้ซื้อไปเลี้ยงตี คนละแบบเนาะผู้อยากซื้อไปเขาก็อยากได้ดีกันนะครับเฮา เฮาเป็นผู้เลี้ยงเฮาก็คิดว่าเฮา ต้องการผลิตออกมาให้มันได้เก่งๆนั่นแหละ ถือใจเขาเจ้า แต่ว่าสิถือใจได้ทำได้ไกลก็ได้ ต่างคนต่างเออ เลี้ยงหลายบ่พี่น้องอยู่เฮียนเลี้ยงหลายบ่ อันนี้อยู่หลังบ้านเด้อยู่ป่าไผ่ โอ้ยแรงแหงครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปตีไก่พ่อปานใดดอก บ่ได้ไปเล่น เบิ่งไก่นำเขา ยาก คนมักเลี้ยง ก็เลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงหลายเด้พุ่น เขาสอบหนึ่งก็ได้จักมือได้สามมือเขาสอบหนึ่ง มันสิหายมันทันบ่เขา ออกมาก็จักสิได้ซ้ำใดเด้เนาะ บ่ ใส่ผู้นี่เนาะผู้ มักเลี้ยง ผู้ซื้อเพิ่นบ่ยากแล้วผู้ซื้อเพิ่นจอบถ้าซื้อเอานำเฮา เฮาสิผลิตให้เพิ่นได้บ่ ผู้ บ่ แทนผู้มักเลี้ยงนำกันเนาะ เลี้ยงหลายเด้ โอ้ยอย่าเตะกัน พี่น้องคิดว่าเลี้ยงไก่มันเดี่ยวมาจักเปอร์เซ็นต์จังสิดี อ่าไก่แม่หนึ่งนี่ในตัวผู้สาม สี่ตัวเอ่อเก้าตัวผู้เออตัวผู้สี่ตัวจังซี่ คิดว่าในใจหน่อยคือพ่อคือแม่มันนี่สิว่าสิ ให้มันเก่งยักสามผุนเด้เนาะอย่างขี้ไหลมันเก่งเหมือดผุนเด้ความในใจเฮาเด้นี่ เออพ่อเก่งแม่เก่งว้าขัดมาใส่กันก็ว่ามันคัก ฮอดมือมาไปซ้อมไปคัดแล้ว บางเที่ยก็ถือใจอยู่ดิ ไก่ไก่ไก่สองเชิงนี่เด้อพี่น้องเออบ่แม่นว่าเว้านี่เด้บ่แม่นว่าสั่งสอนกันบ่แม่นว่าสอนกันเนาะ ไก่ผู้ไก่แม่นี่ ไก่แม่นี่มาในเชิงหนึ่งเด้ ไก่พม่านี่ บางเที่ยมาในเชิงหน้าข้างจังซี่ ยืนหน้าข้างเออ ตัวพ่อบัดเอามาเสื่องนี่บัดเป็นไก่ จังไดล่ะเป็นยืนยืนสูงสูง พี่น้องเขาสิคิดว่ามันสิออกมาได้จังไดมันออกมาเป็นจังไดเอา มันอาจสิไปน้ำพ่อก็ได้น้ำแม่ก็ได้เขาต้อง เออบ้านมันสิตีบ่คือเก่าเด้ โอ้ยมันความน่าจะเป็นเนาะมันเป็นไปได้ทุกอันทุกอย่างเนาะ เออประสบการณ์แต่ละคนผู้เลี้ยงไก่ก็สิฮู้กันนั่นล่ะ เออก็มาเว้าจากับพี่น้องเฮาเล่นไปจังซั่นล่ะ บ่แม่นว่าลำ <laughs> แต่ว่าลำพึ่งลำพันนั่นล่ะ ไก่นี่ อาจสิมีตัวตีแสนตีล้านก็มีเด้มันบ่แน่นอนเด้ ไก่บ่ได้น้อยเด้พุ่นพุ่น เอ๊ะ มันบังกันซื่อๆเด้ ก็หลายเติบอยู่ดอกเพราะว่ามัน สอบหนึ่งมันก็ได้สามมื้อ ประมาณนี้โดยประมาณ อย่างอื่นบ่ทันคิดพวกหัวอาหารพวกหยังเสริมแหน่บ่ทันคิด อืมแม่จังสิ นี่ ราคาเป็นหมื่น คันสิเว้าเรื่องตัวแม่ตัวหยังมันน่ะ พ่อมันน่ะ มันมีเรามีอยู่นี่หลายหลายอยู่เด้มีแต่ว่าพันธุ์ใดเก่งๆก็เอามาไว้ คันพ่อตีไว้ไว้ ลูกมันสิเตะไว้ให้บ่ล่ะบัดมันสิว่าไปนำแม่อีก มันความน่าจะเป็นมันเป็นได้ทุกแนวเนาะ นี่ก็นะ ความน่าจะเป็นนี่มันเป็นได้ทุกอันทุกอย่างเกิดมา บอกจากับพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ คุยกันกับพี่น้องเฮา นี่อันใดความเห็นอันใดก็นี่ จังนี่กันเนาะพี่น้อง ก็อยู่ในวงการไก่มาโดนอยู่ก็บ่ได้ไปไกลดอกบ่ได้ไปตีไกลดอกเป็นคนชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่เราเขตนี่ล่ะ แต่ว่าก็ขายไก่ไปหลาย ก็ไปตีได้หลายก็บอกว่าถือเราบ่ได้นำสืบเนาะจะมาเอาไปใช้แน่ แต่ว่ามันมักเลี้ยงมาแต่ใดเท่าใดจนว่าเฒ่าปานนี้ล่ะ อยู่กับวงการไก่มา พี่น้องหลายๆคนก็สิชีวิตคล้ายๆกันนี่ล่ะ เลี้ยงไก่ไป ตัวเก่งตัวบ่เก่งเนาะประสบการณ์ ห้าเทียก็ถือไก่คักห้าเทียก็โมโหเพิ่นล่ะพอดีแม่ดีลูกคือออกมาสัวแท้ปฏิว่าเนาะ บอกจากับพี่น้องเฮาเด้อ ขนาดไปเก่งก็คักไปขัดเชือกน้อยเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้อง ขัดเชือกกันน้อยเดียว ไก่มาข้าง เขาบัดแลนล้อเขาบัด แลนมาเอาข้างก่อน ก็เตะว่าเป็นในบ้านคันบ่ได้ข้างมานี่ คือว่าได้ข้างยังค่อยของตั้งแล้วโอ้ยบัดว่า ไม่แม่นแล้วก็ยืนก็โดกเดให้เนาะก็ดึงเอา หน้าข้างก็แม่นนู่นล่ะ เขาเรียกว่าได้เนาะถามเขาก็ว่าได้เนาะไปเปรียบไก่ไก่เจ้า ยืนสูงๆบ่ ยืนข้างให้ดีบ่ มันก็บ่ได้ถามเนาะพี่น้องมันถามเขาก็บ่บอกดิ ไก่เจ้าหน้าคงก็ทราบบ่ให้ว่าจังซี่ <laughs> ย่ามไปเปรียบ เขาก็บ่บอกว่าแม่นเขาบอกเขาบ่ว่าแล้วเนาะ อันนี้เว้าจาเด้อพี่น้องเว้ากันนุ่นม่วน ซ้ำไก่ เอาไก่เชื่องไปตีมาล่อข่อยบ่ตีมันนะเออ นี่มันเว้าอีหยังอีกเนาะว่าซั่นดอกผู้หลงปากเว้าก็มีเนาะว่าแนวนี้ว่าซั่นดอก <laughs> อยากตีพม่าแต่ว่าอยากตีพม่าหนางคงบ่อยากตีมาล่อมันนะว่า โอ้ย นี่หยังเนาะ จังซี่ก็มี เป็นไปได้เทือนตัวอย่างเนาะ เห็นก็ว่ามาล่อเก่งก็ย่านว่ามาล่อโลด นี่ งามงามนี่ สิตีเป็นไห้บ่ ผลมีแต่ออกเหี้ยได้หลาย เตรียมตาสิออกเหี้ยแล้วนี่ก็ได้ <laughs> ฮักกันแพงกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะฮักกันแพงกันหมู่ไก่เฮาเว้าจากันพี่น้องมีอันไหนก็ปรึกษามาถามมา เออเป็นไทบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะ เออบ่แม่นว่าเซียนเด้